สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมครับ ช่อง YouTube Channel ของดีเจบ่าวคำหอมจอมมักม่วนครับ ผลไม้ที่พี่น้องกำลังเห็นชมอยู่นี่คือ โกโก้ครับโกโก้ของสวนท่านสารวัตรทองสุขครับ ซึ่งอยากให้เจ้าของโกโก้ครับ ซึ่งใช้ผลิตภัณฑ์ครับของบริษัท IAT ก็จะมีรูเบิลมีหยวน แล้วก็ มามียูโรนะครับ ก็อยากให้ พบกับเจ้าของสวนเชิญครับท่านสารวัตรแนะนำตัวเองครับนิดนึง
ครับสวัสดีครับ ครับสารวัตรทองสุขครับ
สวนโกโก้ของเราอยู่บ้านอะไรครับ
อยู่บ้านตาดหมู่ที่ 6 ตำบลตาโกนอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษ
โกโก้ ต้นเนี้ยต้นมหึมาเนี่ยครับลูกครับจากดินนะครับจากดินขึ้นมาเลย ครับ เจ้าของสวนอีกสวนหนึ่งครับแต่ตอนนี้ชื่อครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายผัดลุนลาครับ
ครับเจ้าของสวนโกโก้อีกแปลงหนึ่งนะครับ ครับสำหรับโกโก้ต้นนี้อยากทราบจากท่านปากท่านสารวัตรทองสุขว่าโกโก้ต้นนี้อายุกี่เดือนกี่ปีครับเนี่ย
2 ปีกับ2 เดือน
2 ปีกับ2 เดือนพี่น้องครับดูลูกโกโก้นะครับ แต่ละงาแต่ละกิ่ง <laughs> โอ้ยอุบาทอุเบียครับเบิงเบิงเบิง ครับโกโก้บ้านตาดครับตำบลตาโกนอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แต่ก่อนผมก็ไม่เคยคิดว่าภาคอีสานเราจะปลูกโกโก้ได้ครับดูครับต้นเดียวนะครับ ก็เวียนมาครับไม่ใช่ดอกต้นเดียวนะครับหลายๆต้นรอบๆครับ ท่านสารวัตรบ้านสวนของท่านนี่มีกี่ต้นทั้งหมด
ทั้งหมดมี300เกือบ400ต้น
300-400 ต้น เฉพาะต้นเนี้ยครับต้นที่ผมบันทึกวิดีโอเนี่ยประมาณ70 ลูก80 ลูกนะครับเนี่ย
เก็บไปแล้วรุ่นหนึ่ง
เก็บไปแล้วรุ่นหนึ่ง
ครับเก็บไปแล้วรุ่นหนึ่ง
พอประมาณได้ไหมรุ่นที่เก็บไปก่อนว่าต้นนี้มันให้ผลผลิตกี่กิโลที่เก็บไป
ต้นนี้มันได้ไป15 ลูกก็ตกประมาณเกือบ30 โล
โอ้โห15 ลูกเกือบ30 โล
ครับ
โอ้โห แล้วก็มาดูต้นใกล้ๆกันครับดูดอกนะครับดูดอก
ตามงา
ดูครับดู
งา
ครับนี่ครับผลิตภัณฑ์ของ IAT นะครับใช้ปุ๋ย ปรับสภาพดินหยวนกับยูโรครับแล้วก็มาให้ผลผลิตด้วย339ครับ โอ้โห อันนี้ไม่ได้โม้นะครับไม่ใช่สมรักครับไม่ได้โม้
ของจริงครับ
ของจริงโอ้ยโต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  สวรรค์สวรรค์พี่น้องสวรรค์
ใช้จริงพูดจริงทำ
ใช้จริงพูดจริงทำจริงครับ วันนี้ครับผมบันทึกภาพตรงกับวันที่23ครับเดือนเมษายน2564ครับ ก็ขอขอบคุณทั้งสองท่านครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมครับ มาเยี่ยมท่านสารวัตรทองสูขครับ ผู้ใช้จริงทำจริงกับปุ๋ยซูเปอร์เทอร์โบหยวน ดูเบิล แล้วก็มาทางนี้ก็มายูโรนะครับ ทั้งสองสวนใช้ผลิตภัณฑ์ IAT ทั้งระบบครับ ก็ขอบคุณทั้งสองท่านครับ ชัดๆ อีกครั้งหนึ่งครับกับลูกโกโก้ครับ โอ้โห
พันธุ์ IM1
พันธุ์ IM1 ครับ โกโก้ ดูครับ จากขี้ดินขึ้นมาเลย อีพ่ออีแม่เอ้ย พุ้นละครับ มันจะออกอย่างนี้ครับ สะออนครับ แล้วให้เบิ่งหลายๆ เทื่อเนาะ
พันธุ์